ครั้งเดียว Nursery Sound ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า เพลงอะไรนะพี่เมื่อกี้อะไร ครั้งเดียวของใครครับ ของใครนะ ทีมวัฒภูมิรักเดียว บอกให้รู้ไว้ ร้องได้แค่นี้ รักเดียวของเจมส์จิรานะครับ อะไรนะ The จูเจสเตอร์ Oh baby ขออีกสักสองเพลงเดี๋ยวผมขอเลือกแป๊บนึงนะครับ มีไหมฮะ ทุกสิ่งรอฟังคำนั้นก็ดีนะ ขี้หึงจะมีเก็บตังค์แน่นอนครับ พยายามดูค่ายด้วยครับเวลาขอ
ไม่บอกเธอ ไม่บอกเธอ
พี่ชายโตโซฟา ไม่บอกเธอ
หวานหอม
รวมแม่งหมดเลยแล้วกันนะ อ่ะคีย์ดีคีย์ดีมา จะเป็นช้าๆอยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเธอ ก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทายเป็นแนวลุลานะครับแนวลุลาแต่พอมาเจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายเธอจะเป็นเช่นไร เขานั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ อยู่ข้างในขึ้นมา แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ไม่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ในใจ จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ นานเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ยิ้มให้กับฉันหน่อย จะยิ้มเล็กน้อยก็คอยรัก เราต้องร้องตามกันนะไม่เก็บตังค์ ได้โปรด ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันน้อย ก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้น บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้ว่าทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงฟังใจ ทุกคน ที่เป็นไปหน่อยเป็นไปด้วย ใจไม่ใช่มีแต่เธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วย ใจไม่ใช่มีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนใจ ก็เพราะทุกอย่าง ที่ฉัน เคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอบช้ำความอ่อนโยนทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉันแม้โลกจะเปลี่ยนไป สักเท่าไหร่ แม้ว่าความสดใส จะจางหายฉันจะเอาเธอแม้ความตายอาจจะมีเธอ ฉันคิดไว้แล้วว่าเธอไม่เสียใจ เชิญตามสบายเป็นไปได้ดี รู้ก็รู้แล้วว่าเธอต้องการจะไป รอเธอเข้ามารักกันสักที ขอโทษเธอด้วย ดูดูไปแล้วไม่มีสิ่งที่เธอต้องการ อย่าติดแค่ต้องการด้วยกันฉันตามใจเธอ25 พฤศ
ใจจริงแล้วไม่ยอมให้ใคร
2526เตรียมใจไว้นานมาไม่ดีขึ้นเลย2525อย่ากอดขาลงตอนคุกเข่าไปกราบเท้าก็คงต้องยอมเพราะฉันไม่พร้อมในการไม่มีเธอ ก็เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลม ใจเธอคือทุกสิ่ง ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจ เธอ หากว่าวันนี้โชคดีได้พบกับเธอ คงจะไม่ต้องรักแค่เธอคนเดียว ขอแค่เพียงเธอผ่านมา ขอแค่เพียงเธออย่าเพิ่งไป ขอฉันขอเพียงแค่พบแค่เจอก็พอ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอเสียงโซโล่หากสุดท้ายฉันเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอเสียงคนรักจักรยานหน่อยครับ ในจากในวันนี้มีแต่ความรักฉันขออะไร ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนี้เราทุกคนสุดท้ายแล้วร้องพร้อมกันในท่อนต่อไปนี้ร้องว่าจะให้เธอ256 525ไม่ได้ เธอคือความ 2-1 หากสุดท้ายฉันเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร เฮ้ย185จะรอให้ฉันหยุดหัวใจ จะรอให้ฉันหันหลังเดินและหายไป มีเด็กโคด้วยนะครับ มีทำอะไร คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสบายๆนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการขี่จักรยานตลอดไปนะครับ ผมมีจักรยานอยู่คันหนึ่งนะครับ อยู่แถวทองหล่อรถเฉี่ยวตลอดนะครับก็เลยจอดไว้เฉยๆมันคงเป็นความรัก ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ มันคงเป็นความรัก ขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่แซมด้วยครับ
ต้องสัมภาษณ์แล้ว
ครับนิดหน่อยแล้วกันพี่รีบกลับบ้านหรือเปล่าครับ
โอเค เรื่องจักรยานเนี่ยผมรู้เยอะ
ไอ้ เอางี้ดีกว่าให้พี่พูดเรื่องจักรยานนิดนึงฝากไว้สำหรับคนที่ใช้จักรยานในทุกวันนี้ครับ
ก็ดีนะครับก็ช่วยหลายอย่างประหยัด
ครับ
น้ำมัน
ครับผม
มลพิษอะไรผมคงรู้แล้วล่ะนะครับก็
ครับ
ผมว่าถ้าขี่เยอะเรื่อยๆเราก็จะปลอดภัยเยอะเรื่อยๆเพราะว่าเรามาเป็นแพ็ค
ครับผม
ก็ระวังความปลอดภัยแล้วก็ ชักชวนเพื่อนมาขี่กันเยอะๆ
ครับผมนะฮะที่มาทั้งหมดนี้ได้ซื้อจักรยานสักคันไหมหรือยังครับ หรือว่ามาดูพี่สแตมอย่างเดียวเลย พูดง่ายๆถ้าพี่สแตมลงไปทุกคนกลับถูกไหมครับ
โอ้ขอบคุณมากเฉพาะตรงนี้นะ
โอ้โห แล้ว
ครับ
รางวัลอีกเพียบเลยต้องประกาศทำไงครับอย่างนี้ครับ
มีรางวัลอะไรบ้างครับ
ไหนๆก็อยู่แล้ว ให้พี่มาสแตมช่วยประกาศหน่อยนิดนึงโอเคป่ะ
ได้ครับได้ครับ รางวัล Thailand BMX Flatland Championship นะครับ
ครับ รองชนะเลิศ
อ๋อนี่คือรองอ่ะรองชนะเลิศอันดับ2จะได้รับกระเป๋าจากร้านโปรไบค์นะครับบูธ
ครับผม
B6 นะครับได้แก่
ครับผม ได้แก่
คุณพิษณุสาธิตนิมิตชัยครับ
ปรบมือหน่อย และอย่าลืมเชิญพี่ก้องด้วยครับเชิญพี่ก้องด้วยครับ
ขอเชิญพี่ก้องด้วยครับ
เชิญพี่ก้องมามอบรางวัลด้วยครับ